โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้นะฮะ อุ๊ย เห็นหมดเลย เมื่อกี้เป็นหน้าที่ผมใช้เตรียมการบ้านนะฮะ คือแบบพวกข้อมูลต่างๆที่ผมมาทำคอนเทนต์เนี่ย ผมจะมีเตรียมไว้ในไลน์นั้นเนาะ แบบรวมถึงตารางที่ผมไว้ลงด้วยนะ ไม่ ไม่เป็นไร ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับจักรบูมแสงมืด มีทั้งหมด สี่ ตัวนะ จากแสงจากมืดบูมแสงบูมมืด เดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลา มาดูทีละตัวเลยเนาะ อันนี้ผมแคปมาจากช่องคุณ Storyteller นะครับ เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะ เข้าเซิร์ฟเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็อิงจากเกาหลีไปก่อนนะ เพราะยังไม่เข้า เราที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เนาะ ก็จะรู้ว่าว่าเป็นยังไง หรือว่าวันที่ลงคลิปวัน ยี่สิบเจ็ด วะ เออ ยี่สิบเจ็ด พอดี ก็วันอัพแพดก็น่าจะรู้แล้ว อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงอันนี้ดูกันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่ะ หรือ อ่ะ ไม่เป็นไร ผมลงวันไหนก็อีกเรื่องนึงแล้วกัน ผมอาจจะลงแบบที่ ยี่สิบเจ็ด ให้ จะได้แบบดูไปก่อน แล้วเดี๋ยวหลัง ยี่สิบเจ็ด ผมเปิดกาชาทดลองอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับจากบูมนะ ส่วนใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ จากบูมใครควรกดบ้างเนี่ย ไปดูก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณ เออใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ อ่า ไม่ต้องลงลึกมาก ถ้าเกิดคุณไม่คิดจะกด หรือว่าคุณไม่ใช่เป็นสุลต่านนะนะ คือมันเป็นตัวที่ต้องค่อนข้างมีเงิน หรือว่ามีการดองกาชามาระดับหนึ่งเพื่อจะเล่นเลยนะ โอเค ส่วนใครที่ได้แสงมืดมาก็ดีใจด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง ส่วนคนที่ไม่ได้ตัวพวกนี้ก็ดูไว้ให้รู้ว่าจะรับมือยังไง อ่า โอเค เริ่มที่ตัวแรกครับ ตัวจากธาตุแสงนะ skill แรกครับ ตีธรรมดานะ ดูแบบ plain มาก คือดูไม่มีอะไรเลยอะตีสอง hit ทำ damage สองฮิตเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองก็สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ หนักที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เออ Initial Movement เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว damage on each max ก็คือทำ damage ใส่ศัตรูแรงตามเรื่องของศัตรูนะ ซึ่งปกติแล้วแสงมืดมันควรมีอะไรมากกว่านี้ เอาจริงๆ คือมันมันดูแบบ ฮะ มีแค่นี้เองเหรอ มันแบบดูแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ เออ โอ้โอเค เปลี่ยนรูปทีมันก็จะเด้งทีอะนะ โอเค skill skill co-op นะครับ ก็คือถ้าใช้ skill ของตัวอื่นนะนะ ตัวอื่นที่หมายความว่าใช้บูมแมลงจักรก็จะใช้ skill มันจะใช้ skill นี้ มันจะเพิ่มระยะเวลาของ Harmful Effect ห้า วิ แล้วก็ทำให้ Harmful Effect ขึ้นเพิ่มขึ้นอีกสองเลเวล ซึ่งเอาจริงๆมันก็ดูแบบ อืม เอฟเฟกต์มันดูไม่ค่อยดี แต่ damage อะแรงอยู่ อันนี้ damage แรงนะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี as damage ผมว่ามันก็ไม่ได้เบาเลยนะ เออ แล้ว damage หน้าก็คือ หกร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด เป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงเลย แต่ว่าเอฟเฟกต์มันดูแบบแม่งๆอะ เทียบกับ ดี เค แสงแล้วแบบ เออ ดี เค แสงโหดกว่าเยอะมาก มากแบบมากมากอะ เออ ถ้าอย่างนี้ไปใช้ในดันซิลหกคนเหรอ ซึ่งแบบ เฮ้ย ดีกรีแสงมืดเลยนะ มันนะนะได้แค่ดันซิลหกคนเหรอ หรือว่าแบบไป พี วี พี ไป P map พี วี อี แบบอื่นๆอะไรเงี้ยเหรอ มันดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับแสง กับตัวน้องจากแสงนะ เออ อ่ะ โอ้ย โอเค skill ที่สองของจักรนะครับ ทำ damage ตาม Max เอช พี อีกแล้วนะครับ โจมตีทั้งหมด สาม ครั้งนะ ครั้งละ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ของ Attack นะครับ สาม ฮิตนะ ทำให้ติด stun ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด ไม่มากไม่น้อย เพราะว่าตีได้ สาม ครั้งไง ปกติแล้ว สาม ครั้งควรติด stun สักครั้งนึงอะถ้าเกิดโอกาสติด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วติด co-op ซึ่งมันก็ดูแบบ แค่นี้เองเหรอ นี่คือ นี่คือแสงนะเว้ย เอาจริงไหมผม ผมคิดว่าถ้าจะแสงทำได้แค่นี้อะนะ ไปเล่นธาตุอื่นดีกว่าไหมธาตุไฟไหมอะ เออ stun แบบรัวๆ แล้ว stun ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยรู้สึกธาตุไฟ ใช่ไหม เออ ทีนี้ passive ครับ อันเนี้ยเป็นจุดเด่นของตัวจักรแสงที่งงๆ คือเขาบอกว่าทำ damage แรงขึ้นตามเลเวลของเลือดไหล เลเวลของเลือดไหลของค่า bleed debuff bleed ถ้าเลือดไหลเลเวลหนึ่งก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลเวลสามก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะดียังไงอะแล้วก็คือต้องมีคนทำเลือดไหล แล้วเอาจากแสงไปใช้ skill เพิ่มสองเลเวลเป็นเลเวลสามก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะเวลาไปอีกห้าวิ แล้วก็ต้องผูกจากแสงใช้ skill เรื่อยๆหรอ เอาต้อง ต้อง ต้องไม่ผูกจากแสงด้วยนะ ต้องผูกตัวอื่นเพื่อให้ใช้ skill co-op ของจากแสงนะ เออ ใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิด ใช่ปะนี่มันทำ damage ธรรมดา ทำยังไงให้มันใหญ่ตลอดเวลาวะเนี่ย เออ เนี่ยเป็น skill co-op นะ แปลว่าถึงผูกจิตก็ไม่ได้ต้องผูกจิตตัวอื่นแล้วใช้ skill ให้มันใช้ skill co-op แล้วมันถึงจะแรงขึ้น เออ เป็นตัวที่แบบดูงงๆสำหรับผมนะ ตัวเนี้ยผมให้ว่าเล่น พี วี อี น่าจะดี แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีแบบแวมลม เออ แล้วเอาไปเล่น พี วี พี ก็คิดว่าไม่น่าจะโหดขนาดนั้นนะเออ ในในในความรู้สึกผมนะ ตอนนี้นะ เท่าที่เห็น อืม เหมือนจะว่า อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ ตัวที่ติด bleed จะตีเบาลงด้วยนะ Damage taken down อืม อ๋อ อ๋อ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  นี่นี่นี่อยู่ใน passive When attack with skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ติดพิษขั้นหนึ่ง <laughs> ก็ ก็จะเป็นตัวที่เร่งพิษที่ดี เพราะตัวนี้เลยนะ แปลว่าใช้ skill ไหนก็ติดพิษทางนั้นนะ เออ ทำให้ดูดีขึ้น แต่ว่า ก็อาจจะดีใน พี วี อี อ่ะ เออ ในความรู้สึกผมนะ ก็อาจจะดีใน พี วี อี ใน พี วี พี ก็เป็นตัว damage ที่แบบเรียกว่า damage ก็ damage damage อ่ะ คือพอเป็น damage ที่คุณไม่มีปีกแดง ไม่มีลบ buff ไม่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีเหมือลอย เหมือนธนูน้ำอย่างเงี้ย ไม่มีลบ buff เหมือนนูไฟ ใช่ไหม ไม่มี stun เหมือนเจนอสหรอเออ stun เขาก็มีแต่มันก็ไม่เด่น เออ คือมันดูแบบ plain ดูแบบ ดูแบบไม่เด่นเท่าไหร่ มีแค่ damage ซึ่งเป็นขวาน มันก็เลยดูงงๆ เออ เพราะเป็นขวานมันก็ต้องเน้นถึกก่อนไหมอ่ะ เลือดก็ต้องเยอะ เจ้า attack เอาคีอีก มันก็ดันได้ไม่สุดเหมือนพวกธนูหรือว่านักเวทเนี่ย เออ โอเค จาก จากแสงผมให้ว่าเล่นใน พี วี อี เนาะ ส่วน พี วี พี รอดู พอแต่ผม ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะยังไม่ดีพอที่จะลงใน พี วี พี นะครับ มาดูในส่วนของคำว่าไม่ดีคือไม่ได้ meta แล้วกัน เออ ใช้คำว่าไม่ meta แล้วกัน อาจจะดีแหละ แต่ไม่ได้ meta เออ อย่างเงี้ย พอเปิดมาเห็นเลย unrevivable แปลว่าอะไร แปลว่าห้ามชุบ จากมืดมีห้ามชุบ มันก็ดู เออ ถ้ามีห้ามชุบมันพอเล่นได้ มันมีพวก combo ทีมชุบ นักชุบเนี่ย ชุบจังชุบจังชุบแล้วชุบอีก ไอคนเล่น ดี เค แสงเนี่ย ผมเจอ ดี เค แสงมากับตัวชุบ แล้วก็เอา Assassin มาตัวหนึ่งให้วิ่งมาตาย ตายเสร็จปุ๊บแม่งชุบ ชุบเสร็จ ดี เค แสงแม่งโหด โอ้ อะไรก็ไม่รู้งงไปหมดเลย คือแบบ โอ้ แต่ที่มีห้ามชุบมา เออ ดูดีเลย ตีแรงตาม Max เอช พี เหมือนกันเนาะ damage พอๆกับตัวเมื่อกี้เลย พอๆตัวแสงอะจากแสง ซึ่งมีถ้าห้ามชุบนี่คือติดตลอด ติดออกโอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตีสองฮิตก็ได้ติดตลอดแหละ อ่ะ มาดู skill co-op ของเขากัน เดี๋ยวท้ายคลิปผมให้ดู เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจบจากเมื่อเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการใช้ co-op ให้ดูนะ เป็นของช่องคุณ Storyteller นี่แหละ เขาทำไว้ โอ้โห อันนี้ดูดีเลย Remove all beneficial effect อันนี้คือสิ่งที่หายาก ตีแค่ตัวเดียว ถ้าจะไม่ผิด Active Charge enemy target เนี่ย target to deal ใช่ไหมพี่ remove beneficial effect โอเค ก็คือลบ ลบ debuff เอ้ย ลบ buff ทั้งหมดของตัวนั้นๆ ไปเลย เออ คือลองคิดสภาพคุณเจอคีน่าแล้ว เขา ulti ลงมาแล้ว มอนเขามี buff อยู่บนหัว ห้าอย่างหกอย่าง ลบยังไงให้หมดวะ คือผมเคยเจอสภาพนั้นนะ มันลบ มันลบไม่ทัน มีลบแหละ ผมมีลบเนี่ยแหละ มีออไฟอย่างเงี้ย มันลบไม่ทัน เออ เนี่ย มาเลย รีมูฟทั้งหมดไปเลย จบจบ มี regen เลือดใช่ไหม ลบ regen เลือด เกาะ โล่ฟ้า ลบทีเดียว แล้วอยู่ใน skill co-op หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราไม่ต้องเพ่งเล็งกับน้องมาก เราใช้ skill ตัวอื่น แล้วมันก็จะติดลบไปเองเลย เออ ซึ่งถ้าเกิดลบเสร็จจะติดพิษขั้นหนึ่ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ขั้นหนึ่งต่อไอ้นี่ดิ ต่อหนึ่ง buff ที่ลบปะเนี่ย เออ ต้องรอดูนะ ผมไม่มั่นใจ ได้เลือดคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดลบ debuff เอ้ย ถ้าเราเกิดลบ buff ได้ ลบ buff ฟ้านะครับ buff ฟ้า อ่ะ ไปต่อกันที่ skill สองเลย skill สองลบอีกสอง buff โอ้ แล้วก็ติดพิษให้ด้วยนะ damage อืม อะ ฮิตเดียวเหรอ ฮิตเดียวนี่ damage เบาเลยนะ เดี๋ยว damage เดียวมันไม่ เอช พี ทูเดไม่มีอะไรอ๋อ ตีเป็นหมู่ ก็เลยเบาลง แล้วก็ลบ ลบสอง buff อ๋อ skill หนึ่งอ่ะ เป็น skill ที่ co-op ใช่ไหม co-op ลบทั้งหมด ลบแค่ตัวเดียว skill สอง ลบทุกตัวใน area แต่ลบแค่สอง ลบแค่สอง buff อันเนี้ยดูดีว่าจะเล่นใน พี วี พี ได้เลย เพราะว่าตัวลบ buff ก็เป็นตัวที่สำคัญตัวหนึ่งของเกมเลย ก็สรุปของจักรนะ จากแสง พี วี อี จากมืด พี วี พี ครับ สำหรับผมนะ ผมให้แบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการใช้ Co-op Skill นะ จะเห็นว่าตอนเนี้ยทางช่องของคุณ Storyteller เนี่ยเขาผูกจิตที่ตัวธาตุลมเนาะ จากลม แล้วเขากดใช้ skill Q ปั๊บ คุณจะเห็นว่า skill ของธาตุน้ำมันขึ้นเนี่ย Boomerang Strike ก็คือ skill co-op ซึ่งการใช้อ่ะ มันจะไม่เสีย skill เห็นปะ ไม่เสีย skill เลยนะ ต่อมา Boomerang Strike ใช้ skill Q เอง ใช้เสร็จปุ๊บมันขึ้น Moonlight Blow ที่จักร แปลว่า skill มันออกฟรีเลยถึงเราไม่ผูกจิต ถ้าเราผูกจิตเราใช้ skill ตัวที่ไม่ผูกจิตก็ใช้ skill ถ้าตัวไม่ผูกจิตใช้ skill ตัวผูกจิตอยู่ก็ใช้ skill เหมือนกัน เออ เนี่ย เห็นปะ มันก็ออก damage ประมาณนี้นะ รูปแบบประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปต่อเลยนะ อันนี้จากสอง สองตัวจบแล้วนะ ไปที่บูมแมลงกันเลย บูมแมลง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว โอเค บูมแสง ลบสอง buff แรงตาม Attack Speed ใช้ skill แล้ว stun def down โหเนี่ย คืออย่างเงี้ยมันดู โอ้มาถึงมันว้าวเลยอ่ะ คุณมีปีกแดงกูลบปีกแดงแล้วก็ผมก็ใส่ def down ไปด้วยเลยไหมขั้นสองติด stun อีกต่างหาก ตีสองตีสองครั้งปะเนี่ย ครั้งเดียววะ เดี๋ยว damage น่าจะตีครั้งเดียวเนาะ โอกาสติด stun มันดูน้อยไปหน่อย แต่ว่าก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอได้นะ ไม่แย่ไม่แย่ ส่วน damage ก็อาจจะดูเบาไปอ๋อมันนี่ไง per hit แสดงว่า skill นี้มากกว่าหนึ่งฮิตแน่นอนนะ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ มันกี่ฮิตวะเนี่ย เอ่อ สักครู่สาม hit สาม hit นี่ อ๋อไม่ใช่ skill สองสาม hit skill หนึ่งแป๊บนึงนะผมหาข้อมูลแป๊บ อืม ไม่เห็นมีบอกเลยก็มีแค่นี้ Throw boomerang forward to deal damage within enemy enemy within area remove two beneficial effect and apply within certain chance afterward the boomerang return deal damage to enemy within area and stun อ่า อ๋อ โอเค เข้าใจละ วิธีการของมันคือใช้ปา บูมแมลงออกไปก่อน ขาไปเนี่ย ลบ buff สองอัน แล้วก็ทำให้ติดลด ลดเกราะ แล้วขากลับอ่ะ จะติด stun แปลว่า damage เนี่ยสอง hit ก็คือ สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สองครั้ง damage base ตาม attack speed ทีหนึ่ง โอเคก็ อืม อืม แปลว่าถ้าเกิดขาไปโดน ถ้าเกิดขาไปไม่โดนก็จะไม่โดนลบ buff แล้วขากลับ โดนก็ดีกว่าติด stun อย่างเดียวไม่โดนลบ buff ไม่โดนลบ def แล้ว อ๋อโอเค โอเค โอเค ก็เป็นบูมแมลงอะเนาะก็มีขาไปกับขากลับไง ก็ ก็ยังมองว่าดีอยู่ใน เดี๋ยวดู skill อื่นก่อน แต่ skill แรกผมให้ผ่านในการเล่น พี วี พี นะ เป็น damage ได้แล้วก็ เป็น damage ได้ในระดับหนึ่งถึงจะไม่แรงมาก คือพวกนี้มันเน้น skill รัวเนาะ เพราะว่ามันเน้น skill co-op กัน อืม โอเค skill co-op ของน้องนะทำ damage ห้าร้อยหกสิบห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ไม่ใช่ enemy within Calm Dancer ก็คือตัวจักรใช้ skill ปุ๊บ ตัวบูมแมลงจะใช้ skill boomerang strike attack enemy target แรงตาม attack speed remove หนึ่ง debuff ของตัวเองออก แล้วก็ apply attack speed ให้ตัวเองแทน reduce the cooldown ก็คือ reduce cooldown ของ skill สองให้นะ ก็ตามนี้เลย attack ห้าร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครั้งเดียว base ต่อ แรงตาม attack speed ด้วย แล้วก็ลบ debuff ตัวเองออก เพิ่ม attack speed ตัวเองสอง ลด cooldown ของ skill สอง อ่า ผมนึกออกแล้ว ตอนแรกลืม ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่เล่นเราไม่ควรผูกจิตนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผูกจิตคือใช้ skill หนึ่ง ส่วน skill สอง ปล่อยให้เขาใช้เอง คือใช้ skill สองลด cooldown skill หนึ่งใช้ cooldown skill หนึ่งลดลด cooldown skill สองไง ถ้าเราไม่ผูกจิตเลยมันก็จะลดลด cooldown กันเองไปเรื่อยๆปะ หรือเราอยากเร่งเวลาแล้วก็อาจจะสับมาใช้ skill หนึ่ง ให้มันติดเองอีกทีหนึ่ง เพราะ skill สองดูแล้วไม่จำเป็นต้องกดใช้เนาะ มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้เราอะ เออ พยายามจำแต่ skill ที่มันแบบมีเอฟเฟกต์ ซึ่งอันนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์ก็ช่างมัน ให้มันติดเอง เออ ครับขอไปดู skill หนึ่งหน่อยดิ อืม ลบ ลบสอง buff ผมว่ายังไงก็ต้องกด skill หนึ่งแหละ skill สองผมว่า ไม่น่าจะต้องกดมั้ง แต่มันใช้ mana น้อยกว่าเนาะ แต่ ก็ยังมองว่า skill หนึ่งอะเหมาะ เอ่อ คิดว่าดี ดีใน พี วี พี แต่ไม่ ไม่น่าจะ meta ไม่น่าถึงขั้น meta ธาตุ ธาตุมืดน่ากลัวกว่า ลบ buff ทั้งหมด แต่ว่ามันก็ยังดูแปลกๆ หมายถึงว่าจากมืดอะนะ มา บูมมืด อ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ย damage แรงตาม buff จากมืดนะ แรง damage แรงตาม buff หมายความว่าอะไร หมายความว่า ไม่ใช่แรงตาม buff แดงนะ ไม่ใช่แรงตาม debuff แรงตาม buff ตัวเองที่มี ถ้าเรามี buff เพิ่ม สมมุติว่าเรามี buff หนึ่ง เรามี buff ดาบกับ buff โล่ฟ้า สมมติว่าเรามีดาบฟ้ากับโล่ฟ้า เราก็จะแรงขึ้นอีก ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ buff ละหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออ อันนี้ skill มันขั้นสี่อ่ะ เดี๋ยวผมลองหา skill ขั้น มีขั้นเจ็ดให้ดูไหม อืม ทำไมเขาไม่กด ไม่มีขั้นเจ็ดให้ดูฮะ ของคุณ Storyteller เขาไม่ได้กดไว้เนาะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยววันที่เจ็ดนี้เรารู้เรื่อง ก็ แรงตาม buff อย่างแรกในหัวเลย พี วี อี น่าจะได้ ถ้าเราเล่นทีม buff แต่ว่า buff มาจากไหนบ้างเนี่ย ต้องมาหาในจักรบูมทั้งหมดที่เรามีในมือ เพราะส่วนมากเท่าที่ผมจำได้คือจักรบูมมันจะมีแค่ buff ดาบกับ Attack Speed ปะ ที่เหลือมันจะเป็นเหม่อลอย ปะ เออ จะเป็นเบอร์ลอย เป็นลบ buff เป็นติดปีกแดงนะ มีห้าม ห้ามฮิว มีห้ามชุบ มี stun เออ เนี่ย ก็ เนี่ย ดูอยู่ มันก็มีแค่ประมาณนี้ มันไม่ค่อยมี buff ให้ตัวเองอะ ซึ่งถ้ามัน buff ตัวเองได้ไม่เยอะ มันก็จะไม่แรงไง เหม่อลอย เออ ลบ buff ฟ้า ลบ buff แดง อืม ต้องลองไปหาดูแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวที่ ดีมากใน พี วี อี เรียกว่าดี แต่ไม่ได้ดีมากใน พี วี อี นะ สำหรับ พี วี อี นะ อาจจะไม่ได้ meta แบบแวมลม หรือว่าน้องฮานารินน้ำ แต่ว่าก็ไม่ได้เบา แต่ใน พี วี พี ผมว่าน่าสนใจกว่า อ๋อ นี่ ห้ามฮิว อันนี้ข้อดีเป็นอะไรที่ดีมากๆใน Guild War ด้วยเนาะ การกันบ้าน Guild War นี่มีห้ามฮิวคือดีมากเลย แล้วก็ damage แรงตาม buff เหมือนกัน แล้วมันเป็นอันที่ใช้เองด้วยไง เป็น co-op skill นะ แล้วก็ อ่า นี่ไง อ๋อ แต่นี่เป็น debuff นี่ ไม่ใช่ buff เออ skill สอง ใช้ mana ห้าเลยนะ ตีสามที อ๋อ ตีสามทีก็คือมีโอกาสติด def down สามครั้งไง มันเลยใช้ mana เยอะ damage based on number นี่ก็ Each hit has certain chance to apply def down and attack down ก็คือต่อฮิตมีโอกาสดาบหักกับโล่แตก แล้วนี่คือขั้นสี่นะ ไม่ใช่ขั้นสุดท้าย เปอร์เซ็นต์ติดน่าจะถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะโอเคมั้ง น่าจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ก็น่าจะเยอะพอ เออ ใช่ใช่ขั้นขั้นเจ็ดอยู่ที่เจ็ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ buff นะ ก็โอเคนะ โอเคเลย อันนี้ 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 skill นี้โอเคเลยนะ แต่ก็คือมันต้องใช้ mana ห้าไง มันเยอะ อ่า ต้องปล่อยให้ใช้เองนะ passive เจ๋งปะเออ passive เจ๋ง ขโมย ขโมย buff แล้วก็ buff ที่ขโมยมาได้อะคือให้ตัวเองกับให้น้องจักรทุกตัว นี่คือบูมมืดนะ ขโมย buff มาไม่ได้ให้ไม่ได้เอา buff ให้บูมมืดในในทีมตัวอื่นนะ แต่ว่าให้กับน้องจักรในทีมตัวอื่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดคุณเล่นบูมมืดหนึ่งตัวแล้วมีจักรอีกสองตัว จักรสองตัวจะได้ buff ที่ขโมยมาด้วย แล้วอย่าลืมว่าตัวน้องเองก็คือตีแรงตาม buff ที่มี แล้วก็จะขโมยต่อเมื่อใช้ skill นะครับ เออ ตีธรรมดาจะไม่ขโมยนะ โอเค ก็ผมมองว่าก็ดีอยู่นะ ใน พี วี พี เพราะมีการขโมย buff ได้ เออ มีการขโมย buff ได้ มีการแปะดาบหักได้ โล่แตกได้ ผมว่า เออ เป็นตัวที่ดีเลยล่ะแล้ว damage ก็ไม่น่า damage คิดว่าไม่น่าน่าเกลียดนะ จัดทีมดีๆ น่าจะโหดมาก แต่ว่ามันก็ยัง ยังมีความรู้สึกแปลกๆอยู่ จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดต้องใช้สามตัว ตัวน้องเป็น damage แล้วก็อีกสองตัวมา buff ให้ มันก็จะขาดตัวแบบ เอ่อ ซีซีอ่ะ ขาดตัวทำห้ามอะไรเดียปีกแดงหรือว่าเหม่อลอยใส่คลิปหรือออเบียที่จะทำให้อมตะไม่เด้งอะไรพวกนี้มันจะกดดันไม่ค่อยดี แล้วยิ่งเป็นธนูกับขวานน่ะมันกดดันไม่ค่อยดี แต่ถ้าเล่นกับคีน่า ผมว่าดูดี อืม เล่นกับคีน่า เออ นี่ตัวนี้โหดเลยนะ เจอเธอเจอ ถ้าเจอคนเล่นคีน่าเล่นเล่นบูมมืดผมว่าโหดนะ เออ วันนี้ผมต้องจำไว้ละว่าถ้าเจอคีน่าเล่นบูมมืดผมจะต้องแบนบูมมืดไปนะ ไม่งั้น คือผมเล่นคีน่าเองไง แล้วจะเอาบูมมืดมาขโมย buff ผมไปหมดนี่เจ็บนะ สาหัสนะ ปีกฟงปีกฟ้าโดนขโมยนี่เจ็บนะ เออ โอเค ก็จบไปแล้วนะ กับสี่ตัวละครแสงมืดเป็นจากแสงจากมืดบูมแสงบูมมืด แล้วก็วิธีการใช้ skill co-op นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอ่อจะมีอัปเดตต่อยังไงเดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันใหม่เนาะแต่ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดเนาะของ จักรบูมแสงมืด แล้วก็รอบที่แล้วเมื่อวานก็เป็นจักรบูมธาตุอื่นๆเนาะ ก็อย่างที่บอกไว้เนาะว่า ถ้า จะกดอ่ะมันต้องกดหลายตู้หลายตัวเพื่อเล่นจักรบูม ถ้าใครไม่มีงบประมาณก็แนะนำให้ข้ามไปเลยเนาะเพราะกดตัวมาอย่าลืมนะว่าคุณน้องต้องหา Devil มาให้น้องกินอีกนะ ถ้าเกิดคุณไม่กดซ้ำมาให้จนเหลือแบบเศษเหลือมา up skill อ่ะมันเล่นไม่ได้นะ เพราะนั้นก็ตามนี้เลย แล้วก็ scroll แสงมืดถ้าใครไม่อยากได้จากบูมแสงมืดนะก็กดไปก่อนเลยเผื่อได้ ดี เค แสง ดี เค มืด ถ้าเกิดมารอกดตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดคือตู้แสงแสงมืดดีเออแสงมืดจากกับบูมเข้ามันคือสี่ตัวมันมาแย่งเปอร์เซ็นต์ตัวอื่นค่อนข้างเยอะนะ ถ้าไม่อยากได้จากบูม แนะนำว่ารีบกด scroll แสงมืดไปก่อนนะ โอเค ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย